เราเป็นครอบครัวชาวศิวิไล BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้พวกเรา รักษารวบรวมธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทั้งหมดอย่างพร้อมเพรียง มีผล ในการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนธรรมทั้งหมด ให้เป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้อย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ ดำรงทานศีลสมาธิ เพื่อการรวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เป็นปกติต่อเนื่อง ไม่มี การถูกหลอกลวง จากกิเลส ให้เป็นทาสรับใช้ รับธรรมของกิเลส มาไหลเวียนอยู่ในตัว โดย เรา รักษาความละเอียด ของตัวตนที่แท้จริงของเรา ให้ละเอียด มากขึ้นไปเรื่อยๆรู้เห็นอย่างชัดเจนในธรรมทั้งหมด ทั้งในส่วนละเอียดส่วนหยาบของธาตุ เพื่อเปลี่ยน ให้เป็นธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งส่วนละเอียดส่วน หยาบของธาตุ เพื่อไม่ให้ ถูกหลอกจากกิเลส ที่หลอกให้รับธรรมกิเลส เข้ามาไหลเวียน ตั้งผังสำเร็จอยู่ในตัวของเรา ธรรมกิเลส ที่ละเอียด ที่อยู่ในตัวของเรา ซึ่ง เรารู้เห็น มากขึ้นไปเรื่อยๆจากความละเอียด ของการค้นเข้าสู่ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สามารถ เปลี่ยนทำกิเลส เป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้อย่างสมบูรณ์ ในทุกความละเอียดของกิเลส ซึ่งพัฒนาปรับปรุงตัวเอง เพื่อไม่ให้ เรารู้ ถึงรูปแบบของธรรมกิเลส เพื่อไม่ให้ เรา สามารถ แก้ไขผังสำเร็จ ของธรรมกิเลส วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ เกิดขึ้นจากกิเลส การแก้ไข ทำโดย การดึงดูดบ่อเกิด ของศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เปลี่ยนธรรมกิเลส ให้เป็นโครงสร้างของเครื่องจักร พลังงาน BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ ได้อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ซึ่งมีรายละเอียด ขั้นตอนที่ละเอียดซับซ้อน เรียบง่าย เกิดขึ้น รวดเร็ว กว่าทำกิเลส เราจึง รับรู้ได้ถึง ธรรมกิเลส ที่ถูกเปลี่ยนเป็น BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เราปีติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ จากผลลัพธ์ ของสมบัติใหม่ๆที่เราได้เพิ่มมากขึ้น จากการสั่งสมรวบรวม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แบบที่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ทุกท่าน ที่ทำได้สำเร็จมาตลอด ในการเกิดในทุกภพทุกชาติที่สามารถ รักษารวบรวมธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้น เป็นสมบัติทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพิ่มมากขึ้น กิเลสที่มีมากซึ่งสร้างวิกฤตที่ซับซ้อนรุนแรง ถูกเปลี่ยนเป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้มาก กิเลสที่ยุ่งยากซับซ้อนพัฒนาปรับปรุงตัวเอง อย่างมาก เปลี่ยนเป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ปรับปรุงพัฒนาตัวเองมากขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งเกิดจากการประกอบเหตุสังเกตผล ทนเอาเถิดประเสริฐนัก หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งครูบาอาจารย์ของเรา พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชัยโยคุณยายอาจารย์มหารัตน อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้พวกเรา อดทน ทำหยุดทำนิ่ง หยุดนิ่งเฉย หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ซัดส่าย ไปตามผังสำเร็จ ของกิเลส ที่หลอกลวงต้มตุ๋น ยั่วยวน ให้ เข้าสู่กระแสธรรมของกิเลส ในจักรวาลมนุษย์ ในตัวคนสัตว์สิ่งของ มีธรรมกิเลส ซึ่งเป็นโอกาสให้เราได้เปลี่ยน เป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้ตลอดเวลา ตลอดทุกอนุเวลาเป็นปกติ โดยเราอยู่ในสถานะของการ รุกเข้าสู่ ธรรมทั้งหมด เป็นปกติอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆ เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ ดำรง ชีวิตเป็นอย่างอยู่ สุขเจริญรุ่งเรือง สำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ ต่อเนื่อง มากขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นชาวศิวิไล เป็นครอบครัว ชาวศิวิไล รวมกัน เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ สามารถ ปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ให้เส้นทาง ไม่เป็นสื่อนำไม่เป็นท่อทานให้ขับทำกิเลส ได้มากขึ้น เมื่อทำกิเลส ถูกเปลี่ยนเป็น BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอยู่ตลอดเวลา เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเพิ่มมากขึ้น รู้เห็น อย่างชัดเจนถึงความก้าวหน้า ของการรวบรวมรักษาธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดผังสำเร็จ ยิ้มแย้มแจ่มใส ปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ หนาแน่นเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลา เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่เป็นผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษาผู้ควบคุมบังคับสั่งการ นิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้อดทน ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรม ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่า นิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายรวดเร็ว ครบถ้วนสมบูรณ์ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชิญพวกเรา ทำหน้าที่ที่แท้จริงของเรากันต่อจ้า